เป็นครั้งแรกที่เป็นผู้จัดนะครับก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย
ปรับ นะครับผมก็เป็น มุกครับก็รู้สึก
ๆอย่าง นะครับ จนมาถึงวันนี้มั่นใจแล้วว่าผลงานที่ผมกับปุ๊กกำลังจะทำกัน
ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึก ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงแล้วกันตอนแรกแล้วนะเพราะว่าผมก็เขาเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างที่จะ
มันต้องสนุกแน่นอน นะฮะเพราะเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
มีความสามารถแล้วก็อยู่ในวงการมาค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควร
ให้กับซีรีส์เรื่องนี้ นะครับทั้งนักแสดง
ครับผมก็รู้สึก
นะครับ เรื่องนี้ผมกับปุ๊กต้องไป
ประหม่าแล้วกันแต่หลังจากที่ได้คุยกันแล้วรู้สึกว่าเออ
เรียนการต่อสู้
มันก็สามารถไปด้วยกันได้
มีทั้งบู๊เป็นสไตล์
ค่ะ
แต่ถามว่าอยากเล่นไหมอยากเล่นก็คือพอรู้ปุ๊บเออ
ที่ทุกคนเห็นนะครับในภาพยนตร์ นะครับเราเรียนกัน 50 ชั่วโมง
น่าสนใจนะอยากคิดว่าเคมีนี้น่าจะเป็นเคมีที่ดีครับก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับมุกครับ
เราอยากให้ผลงานครั้งนี้มันดีที่สุด แล้วทำไมผมถึงเลือกซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับ
ไม่แทบไม่เคยเจอกันเลยดีกว่าครับครับผมอยู่คนละสังกัดนะเนาะ
แอคชั่น thriller แล้วก็ โรแมนติกเพราะว่า
ใช่
ผมแทบจะไม่เคยเห็นหน้าเขาด้วย
ผมอายุน้อย
มันไม่แม้แต่ในงานก็ไม่
ซะด้วยซ้ำ
ผมอยากจะใช้
เจออะค่ะ
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลยค่ะ
ความฟิตของผม แรงของผมในตอนนี้
นี่เป็น ครั้งที่สองที่ได้เจอกัน
ทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ในวันที่สอง
มันอาจจะเป็นซีรีส์บู๊เรื่องสุดท้ายของผมก็ได้ครับ
ครับผมวันแรกมีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปมีพูดคุยกันครับผม
เวิร์กช็อปพูดคุย meeting
เมื่อสักครู่นี้ทุกคนเห็นภาพครับ
เอายังครับ
ยังเลยค่ะ
นี่เพิ่งเข้ามาได้3 วัน
นิ้วนางข้างซ้ายเป็นแผลเหรอคะ
เพิ่งเจอกันเองค่ะ
เพิ่งเจอกันครับ
จะมีซีนอะไรไหม
หมดไม่มีอีกแล้ว
ค่ะมุกก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยทุกอย่างเลยเพราะว่ามุกไม่เคยแบบร่วมงานกับช่องเจ็ดเลย แล้วก็
ไม่มีโอเค
รวมถึงแบบ
ค่ะ
มุกก็ไม่ได้เล่นละครมานานแล้วด้วยสักพักแล้วอะค่ะที่ไม่ได้รับละครแต่ว่าพอแบบเรื่องนี้มาปุ๊บบทปุ๊บโห
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลย
สนุกอะ
กราบขอบพระคุณค่ะสำหรับ
ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงแบบพระเอกที่เราร่วมงานด้วยตอนแรกเราก็
โอกาสที่ พูดตรงๆว่าจริงๆนั่ง VTR ข้างหลังก็คิดถึงเพราะว่า
คิดคล้ายๆกันประหม่า แล้วก็แบบ
เติบโตมากับที่นี่ค่ะแล้วก็เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นคนที่
เราเป็นคนที่ค่อนข้างจริง ๆมันค่อนข้างโก๊ะแล้วก็ค่อนข้างแบบ
จดจำเรา
บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ชื่อปุ๊กลุกฝนทิพย์ก็เป็นเพราะว่าเราเกิดจากบ้านแห่งนี้ก็
ค่อนข้างกลัวว่าพระเอกเขาจะมามาดแบบ
ดีใจมากๆแล้วก็
นิ่งๆแล้วรำคาญอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริง
จะทำให้ดีที่สุดเหมือนที่เคยทำ
ๆก็แบบ ชิลๆคล้ายๆกันเรา เขา famous เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
Welcome back เลยครับปุ๊กลุกทุกคนรอคอยมาอย่างยาวนานนะฮะสำหรับการเตรียมตัวครับพี่ไหมตอนนี้เตรียมถึงไหนแล้วครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
โอ้ จริงเหรอ อ๋อเขาเป็นแบบพระเอกแบบเคมีสาธารณะอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
คือพัฒนาบท คือพอเราเป็นนักแสดงใช่ไหมคะมันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่สำคัญ
ครับ
มุก
ที่สุดอะ
มุก
อยู่
คือบทละคร
อยู่
ไม่รู้มุกก็พูดไปเรื่อย
ไม่
ซึ่งไม้หมด
เหมือน
อยู่ในห้องแต่งหน้าเห็นตามั้ง
เงินไปเยอะมากๆตอนนี้น่าจะประมาณ
ใช่มุก
ฮะ
700,000 แล้วค่ะ
ก็พอเห็นตามุกว่าอุ๊ย
โดยที่ตอนนี้กำลัง
มุกก็บอกแม่ช่างแต่งหน้ามุกว่า
คิดว่าถึง
เราสู้เขาปะ
เจอบ่อน้ำแล้วที่จะทำให้เรา
เปลี่ยนคอนแทคเลนส์สู้เขาดีไหมอะไรอย่างงี้
หายกระหายจากการที่เราเจอ
ครับ
สวยมากเลย
ทีมเขียนบทที่น่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
แต่ดูจากไทม์ไลน์แล้วนะครับ คาดว่าปีนี้ได้ดูกันแน่นอน
แน่นอนใช่
นี่ ปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผมนี่นะฮะสำหรับสังเวียนเดือด
คิดว่าจะเป็นแบบนั้นคิดว่าจะเป็นแบบนั้นครับหลังจากที่เรายังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันจริงๆเนาะเรามีแค่พูดคุยกันเฉยๆแต่ผมคิดว่าน่าจะ
ค่ะ
ก็
ทำงานไปได้สวยมากๆแล้วก็น่าจะดีมากๆครับผม
สำหรับตัวปุ๊กลุกเองนะคะขอเป็นคนที่อยู่ข้างๆไม้มาตลอดตั้งแต่วันแรกที่ไม้พูดว่าไม้อยากเป็นผู้จัดแล้วกันค่ะ
ครับ
คือหนูสกัดดาวรุ่งตลอดว่าอย่าทำมันเหนื่อยมาก
ใช่แล้วก็จริงๆมุกก็ค่อนข้างกลัวเป็น
พี่เชื่อ
เหนื่อยมากๆจริงๆแล้วแบบ
คนที่แบบ เป็นคนที่กลัวการแบบเจอคนใหม่ๆทีมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบ
คือการที่เราจะต้องไปเป็น เราอยู่เบื้องหน้าเราเหนื่อยแล้วแล้ววันนี้ไม้มาเป็นเบื้องหลังที่ต้อง
เออเราเคยเป็นแบบเหมือนกองเล็กๆถ่ายกันสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนปลูกต้นไม้ที่หว่านเมล็ดลงไปอะค่ะ
พอมาเจอทีมงานจริงๆอ่ะ
แล้ววันที่ไม้ต้องออกกองไม้ต้องเป็นทั้งเบื้องหลังแล้วต้องเป็นเบื้องหน้าที่เล่นเองด้วยแล้วก็ไม่ใช่ละครช่องที่มันทำได้ง่ายๆคือ
มันไม่ได้แบบว่าน่ากลัวอย่างที่คิดเลยทุกคนก็คือ joy ๆทุกคนตลกมาก แล้วก็รวมถึงแบบเพื่อนๆร่วมงานทุกคนแบบ
ทั้งแอคชั่น คือไม้มา ทาบทามหนูก่อนหนูขอคิดก่อนได้ไหมอะ
feel good มากค่ะก็รู้สึกว่าการถ่ายทำครั้งนี้น่าจะสนุกสนาน
คือ ซ้อมมวย ซ้อมมวยไทยค่ะเพราะไมค์เขาก็อยากสอดแทรก
คือมุกอ่ะก็
ความเป็นคนไทยถ้าละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมวยไทยของเราก็
เหมือนถามเขาเยอะเหมือนกันเพราะว่ามุกก็กังวลเยอะเพราะว่าไม่เคยเล่น
จะเป็นมวยไทยที่ทำให้คนต่างชาติมีโอกาสได้เห็นตรงนี้ด้วยก็เป็น passion ของไมค์ที่
จริงๆแล้วก็ ด้วยความที่มันนานด้วยแล้วก็
อยากให้คนต่างชาติมีโอกาสได้เห็นความเป็นไทยของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
scene location ต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอะไรใหม่ๆที่เราอ่ะไม่เคยได้มาทำอะไรเงี้ยค่ะก็แบบมีถามว่าแบบ
มีทั้งซ้อมมวยไทยมีทั้ง action สลิง ซึ่งหนูพูดจริงๆหนูหนีสิ่งนี้มาตลอดและไม่เคยมีใครเห็นหนูเล่นเวลาแฟนคลับถามหนูก็จะบอกว่า
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างเราจะไหวไหมวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หุยไม่ไหวหรอกเพราะว่าแบบมันยากมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องนี้เราเห็นถึงความตั้งใจที่ตั้งใจมากๆของไมค์แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะในการที่เห็นเขา
ไม่กดดันครับไม่กดดันครับในมุมของนักแสดงผมคิดว่า
ทำความฝันที่เขาฝันมาสำเร็จ
พวกเราหลังจากผมก็เชื่อว่าประสบการณ์ของมุกน่าจะทำให้ละครเรื่องนี้
แล้วก็ หนูส่วนตัวแล้วมั่นใจมากๆว่าถึงแม้ละครเรื่องนี้เราไม่รู้หรอกว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยจะได้เห็นในผลงานชิ้นนี้ของไมค์คือ
น่าจะประสบความสำเร็จมากๆเหมือนกันก็เลยคิดว่าไม่น่ากดดันอะไรครับผมสบายๆ ละครไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือองค์ประกอบต่างๆเชื่อว่า
ความตั้งใจอย่างเต็มที่ของไมค์กับวรดิตค่ะ
น่าจะออกมาได้ดีมากๆเหมือนกันครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ยอด
ทางของมุกก็
สมกับเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วเนี่ย
มันไม่ถึงขั้นกดดันแต่ว่าเป็น feel แบบ
เลยปะเลยปะ
เราก็ตื่นเต้นแล้วก็ตั้งใจ
ครับพี่
เรียบร้อยกับทางช่อง
มากๆดีกว่าค่ะเพราะว่า
7 HD บ้างฮะ
ก็อันดับแรกนะครับก็ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจและให้โอกาสนะครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับช่องเจ็ดแล้วก็คิดว่าแฟนๆช่องเจ็ดหลายๆคนก็คือ เพิ่งเห็นเราเป็นเหมือนผู้เล่นใหม่อ่ะเราก็ต้องทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ก็เป็นสิ่งที่ทำอยู่และจะทำต่อไปนะครับ ก็ฝากแฟนๆละครช่อง 7ด้วยนะครับ กับละครเรื่อง The Fighter สังเวียนเดือดนะครับ
โอ้ยไม่รู้เลยยูโร
รับรองว่าปีนี้ได้เดือดกันแน่นอนครับ
ไม่ ใน part ของนักแสดงคือนักแสดงครับผมก็เล่นทั้งสองฝั่งแหละไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของช่อง
ขอเสียงปรบมือให้กับไมค์และมุกครับกับสังเวียนเดือดครับขอบคุณมากครับ
7 HD หรือว่าในฝั่งของซีรีส์
ขอบคุณครับ
ผมก็ยังรับอยู่ครับก็พร้อมที่จะ
รอติดตามเลยครับเห็นเบื้องหลังแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการเปิดประสบการณ์คอนเทนต์และซีรีส์นะครับ X Series และคอนเทนต์นะฮะที่แฟนๆจะได้รับชมในปี 2569 แต่อย่างไรครับต้องรอลุ้นเลยครับครบรสสนุกมันแน่นอนครับ
ทำทุกผลงานที่ได้รับโอกาสนะครับทำออกมาได้ดีเต็มที่ทุกเรื่องครับผม จะได้ดูกันก็ต้อง โอ้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยฮะตอนต้องรออีกทีหนึ่งครับว่าจะ ถ่ายเสร็จเมื่อไหร่จะมีสล็อตลงเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ
เราไปกันต่อกับ X ที่ 2 กันบ้างดีกว่านะครับทุกท่านนะฮะบอกเลยว่าได้เวลาของคอนเทนต์รายการกันบ้างแล้วนะครับ แน่นอนว่า